ในเวลานี้คุณควรรอเขาไหม และควรทำอะไรดี Six of Swords Page of Pentacles Nine of Swords Queen of Swords King of Swords Judgment เวลานี้เป็นช่วงเวลาให้คุณพักก่อน กลับมาอยู่กับตนเอง เอาใจมาไว้กับตนเอง และรักตัวเองก่อน รักตัวเองก่อนนะ เพราะถ้าคุณเอาใจไปไว้กับเขา ไปรอเขา มันจะทำให้คุณคิดมากและเสียเวลา เสียพลังงานไปเปล่าๆ เพราะเวลา timing มันยังไม่ใช่เวลานี้ มันยังไม่ถึงเวลา และเมื่อถึงเวลาเมื่อไหร่ เวลาที่ฟ้าเปิด คุณทั้งคู่จะได้กลับมาชัดเจน มาแสดงความรู้สึกต่อกันเอง คุณน่ะ เขาด้วย แข็งทั้งคู่เลย ไม่ยอมกัน พลังงานพอๆกันเลย อีโก้สูงเสียดฟ้า รอก่อนนะ ยังไม่ใช่เวลานี้ ให้กลับมาอยู่กับตัวเองก่อน